แล้วก็เป็นพระราชอำนาจของพระองค์ที่จะให้ใครก็ได้ให้นี่นะ ก็ อนุโมทนาสาธุการสมควรแก่เวลาโยมพ่อโยมแม่ ปีนี้ครูบาก็มาตั้งนี้ละปีหน้าจักสิได้มาหรือบ่ได้มา คันมาเว้าจังซี่จักเพิ่นสินิมนต์อีกบ่ ก็บ่เป็นหยังดอก <laughs> เว้าให้ฟังซื่อๆนี่ล่ะ ก็อนุโมทนาสาธุกับโยมพ่อโยมแม่ ที่ก็มาพากันฟัง นั่งตั้งใจฟังเนาะ ก็ บ่ได้เนื้อก็เอาน้ำเนาะ <laughs> ถือว่าฟังกันเว้าสู่กันฟังนะ ก็สมควรแก่เวลา ก็ขอยุติการบรรยายธรรมให้โยมพ่อโยมแม่ สมควรแก่เวลาเนาะ ก็ สมควรแก่เวลานะโยมพ่อโยมแม่เนาะ สาธุ
กาเยนะ วาจายะ วะ เจตสา วา พุทเท กุกัมมัง ปะกะตัง มะยายัง พุทโธ ปะฏิคคัณหะตุ อัจจะยะตัง กาลันตะเร สังวะริตุง วะ พุทเท กาเยนะ วาจายะ วะ เจตสา วา ธัมเม กุกัมมัง ปะกะตัง มะยายัง ธัมโม ปะฏิคคัณหะตุ อัจจะยะตัง กาลันตะเร สังวะริตุง วะ ธัมเม กาเยนะ วาจายะ วะ เจตสา วา สังเฆ กุกัมมัง ปะกะตัง มะยายัง สังโฆ ปะฏิคคัณหะตุ อัจจะยะตัง กาลันตะเร สังวะริตุง วะ สังเฆ
ขอนอบน้อมในธรรมความดีที่พระเดชพระคุณท่านพระครู
บรรยากาศภายในงานวัดพระธาตุพนมครับ
รองเจ้าสำนักกิติยากรได้แสดงจบลงไปแล้วนั้นนะครับ เพื่อเป็นการอนุโมทนา เป็นศรัทธาความเชื่อ ความศรัทธาความเลื่อมใสของพี่น้องพุทธศาสนิกชนทุกท่านในงานนมัสการพระธาตุพนม ครับ ในลำดับนี้นะครับ ทางวัดพระธาตุพนม และพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย จะได้น้อมถวายกัณฑ์เทศน์ แด่องค์แสดงพระธรรมเทศนา ซึ่งมีจำนวนสามชุดด้วยกันนะครับ ในลำดับที่หนึ่งขออนุญาตเรียนเชิญท่านสฤษดิ์พิพัฒน์วิไลกุล ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดนครพนมประธานในพิธีในวันนี้ ได้เป็นตัวแทนพุทธศาสนิกชนถวายไทยธรรมแด่องค์แสดงพระธรรมเทศนาขอเรียนเชิญครับ